สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามค่ะ ตัวนี้ก็เป็นของยี่ห้อ SHIBAURA นะคะ รุ่น GED15RE ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะค่ะ ขนาดอยู่ที่ 4 แรงนะคะ ตัวนี้ก็มี 2 เกียร์เดินหน้าค่ะ แล้วก็ 2 เกียร์ถอย มีเกียร์ low high ด้วยนะคะ เนี่ยลักษณะโดยรอบค่ะ ตัวนี้ก็สามารถหมุนแฮนด์กลับ ได้ด้วยนะคะ ตัวโรตารี่นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ 40 เซนค่ะ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเครื่องตัวนี้กันค่ะ การใช้งานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าจะชอบคลิปก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ